สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับหมวกกันน็อค Shark Helmet นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวโมเดลรุ่น EvoJet นะครับก่อนอื่นที่ผมจะให้ดูตัวหมวกผมจะให้ดูตัวกล่องมันก่อนตัวนี้เลยนะครับผม จะเป็นรุ่นตัว EvoJet นะครับผมเป็น Dual Blank Matte นะครับผมตัวหมวกจะเป็นสีด้านทั้งใบจะเป็นสีด้านสีแดงนะครับผมตัวนี้จะเป็นไซส์ XL เนาะ สำหรับตัวนี้ ผมเท่าที่ผมดูก็เป็นหมวกแปลกอย่างหนึ่งนะครับผมซึ่งตัวนี้ดีไซน์ออกมาดูอวกาศอวกาศนิดนึง นี่นะครับจะให้ดูสเปคหมวกก่อนสเปคหมวกตัวนี้จะเป็นหมวกที่เป็นแว่นสองชั้นนะครับผมก็คือมีชิวหน้าเป็นสีใสนะครับแล้วก็จะมีแว่นดำด้านใน วิธีการยกคางผมจะเรียกว่าไงดีเป็นหมวกที่เต็มใบยกคางได้แล้วกันเนาะ มันจะมีปุ่ม สีแดงๆด้านล่างนี้นะครับก็คือวิธีการจะ ที่เขาระบุไว้ด้านหน้าด้านหน้าชิลนะครับผมกดลงไปแล้วก็ยกขึ้นมา นี่นะครับมันก็จะยกเขาเรียกว่ายกคางหรือยกชิลดีเพราะว่าตรงตรงคางตัวเนี้ยมันไปติดกับตัวชิลไง อ่า นี่นะครับตัวแว่นอันนี้คือตัวแว่นชั้นในนะครับเป็นสีดำ กลไกใช้งานจะอยู่ทางด้านนี้นะครับผมทำการเลื่อน เพื่อสไลด์เปิดปิดใช้งานแว่นนะครับก็ง่ายๆนะครับ ส่วนตัวที่เป็นตัวยึดคางนะครับผมจะเป็นตัวโลหะนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นตัวโลหะเหมือนกันที่ติดออกมาด้านใน ให้ดูแบบนี้ดีกว่าอ่านี่นะครับ ตัวกลไกถือว่าโอเคนะครับผมไม่ง้องแงง ต่อไปเราจะมาดูด้านบนนะครับด้านบนหมวกก็จะมีช่องช่องลมอ้าปรับปรับเลื่อนนะครับผมเลื่อนเพื่อเปิดปิดช่องลมตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นแบบกด นี่นะครับ นี่ แล้วก็ต่อไปเรามาดูด้านหลังนะครับผมตัวนี้จะเป็นมาตรฐานมอกนะครับผมแล้วก็ตัวนี้น้ำหนักที่เคลมมาจากโรงงานจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กรัมนะครับผม ต่อไป ผมจะให้ดูในส่วนของ ใต้หมวกถ้าใต้หมวกเราดู แบบนี้มันจะมีประมาณนี้นะครับผมตัวยกคางอยู่ตรงนี้นะไม่มีแผ่นกันลมใต้คางให้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ สายรัดคางที่ให้มาจะเป็นแบบกิ๊บล็อกนะครับ นี่ อย่างนี้นะครับกิ๊บล็อก ตัวนวมด้านในสามารถถอดซักได้สามชิ้นแก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็นวมตรงกลางตัวนี้จะมาพร้อมกับแผ่นรองคอตัวนี้นะครับผมเพื่อเพิ่มความกระชับและการเก็บเสียง นี่ และก็รุ่นนี้มาพร้อมกับ Shark Eye Fit นะครับผมเหมาะสำหรับ ผู้สวมใส่ที่สวมแว่นสายตานะครับ ต่อไปผมจะให้ดู ในส่วนของด้านข้างช่องเว้า ตัวนี้ก็มีมาเหมือนปกตินะครับผมตัวนี้จะมีช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธอ่าเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดไฟแป๊บหนึ่งห้า ตรงนี้นะครับผมก็จะมีช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธมาให้ แล้วก็ ต่อไปผมจะให้ดู ลายนะครับผมลายของหมวกรุ่นนี้ ย้ำอีกครั้งตัวนี้จะเป็นสีด้านนะครับผมด้านบนจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมเป็นสีด้านแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีแดงด้านนะครับ นี่ด้านหน้า และก็ ด้านหลัง แล้วก็ด้านบน ผมลองขยับไฟนะนี่จะเห็นสีบรอนซ์เงิน ออกมานี่ประมาณนี้เห็นไหมครับจะเป็นสีบรอนซ์เงิน นี่ ก็สำหรับ Shark รุ่นนี้ก็มีประมาณนี้ครับอ้อแล้วก็ในกล่อง ในกล่อง เพราะว่าเมื่อกี้ผมสังเกตตรงตัวชิลเนาะมันไม่มีตัวหมุด Pinlock Ready ดังนั้นในกล่องรุ่นนี้ก็จะไม่มีแผ่นกันฝ้ามาให้นะครับ ไม่มีนะ ก็มีแต่ตัวหมวกแล้วก็จะเป็นถุงใส่หมวก ก็ประมาณนี้ครับ